อ่ะก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Folk TV นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา ถ่าย Live event ของ map Jailbreak นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 6แล้ว ซึ่งเขาจัดตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งดูเวลา 53 นาทีอีก10 10 10 วิ
โอ้โหแม่งโดนรีเฟก
โอ้โห my god ทุกคนโคตรตื่นเต้นอะตอนนี้มาจอดรอเลย ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีใครจอดรอหรอก ถ้าตอนใกล้ๆมามันจะฮอมันก็จะมาเยอะ แต่ซึ่งผมจะมากดตรงนี้ก่อนคนแรก นะฮะ อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวไปตัดตอนใกล้ ใกล้ใกล้ถึง live event ดีกว่า นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาที 30 วิ โอ้โห ตอนนี้นะครับกำลังจะเริ่มไลฟ์แล้วนะครับทุกคน oh my god ไม่น่าเชื่อเลย ซึ่งถ้ากล้องสั่นขออภัย ซึ่งเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าคลิปนี้จะไม่ใส่อะไรเลย แม้กระทั่ง ข้อความก็จะไม่ใส่ sound effect ก็ ถ้าตั้งแต่ต่อไปเนี้ย คือ จะแบบไม่ต้องใส่จะไม่ใส่ซาวใครที่แบบอยากให้ใส่ซาวก็ขอโทษเนี่ยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ทุกคน เพราะว่า คนดูจะได้ดูเต็มที่ว่า อ๋อเหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้เหลือเวลาอีก 45 วินาที ถ้าเริ่ม live event ขึ้นมา จะไม่ใส่ sound ไม่ใส่อะไรเลย โอเคนะ ยกเว้นว่าถ้ามันแบบเรื่องโคตรระทึกทึกจะใส่ sound effect มา แค่เอฟเฟกต์เดียว คือไม่ใช่เอฟเฟกต์เดียวอะเสียงเพลงอะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้เลยเวลา25 วิ oh my god oh my god ตอนนี้ oh my god อีก19 วิ โอ้ ตอนนี้นะครับกำลังเขาดาวอยู่
ฮะ
ภายใน
ไม่รู้กูไม่ได้ยิงโดนนะคนยิง
10 9 8 7
มันยิงกันเส้นเดียวกันไงแต่พอมีหลายตัว
6 5 4 3 2 1
ก็โดนสักตัวแหละ
อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย สัญญาณไม่ติด ผู้เล่น Jailbreak อยู่ที่นี่กันเหรอ หรือไงวะเนี่ย
โอ้ย
งง อยู่ที่นี่ใช่ไหม เออ เอาทำไมสัญญาณไม่ติด อุกกาบาตมันกำลังจะเข้ามาใน
ไม่รู้นะ
Jailbreak โอ้ย เฮ้ย อุกกาบาต อุกกาบาต เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ เอาแล้ว ซึ่งเห็นสะเก็ดดาวตกหรือเปล่า เออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เอาคืนมาเอาสัญญากูขึ้นมา
โอ้โหโคตรแรง
ดูที่ท้องฟ้า ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยมันลงมาใน เมืองมันลงมาในเมือง มันกำลังลงมาในเมือง คิดว่าเราต้องทำอะไรก็ได้ ลองกระโดดดูก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตเฮ้ยอุกกาบาต เฮ้ยอุกกาบาตมาได้ไง เฮ้ยอุกกาบาตมาเฉย
โอ้ยเฮียโหดจังวะ
เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ด้านในเราต้องกระโดด อุ้ย เราต้องกระโดดนะทุกคน วีแชร์เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอขึ้นฮอหน่อย อย่าโดนฆ่ากันเองละกันล่ะว้าย หนีแล้วเฮ้ยกูหนีแล้วโอ้ หนีแล้วอ้อยหนี มันมาอีกโอ้ เฮ้ย เดี๋ยวอุกกาบาตเข้ามาในที่ธนาคาร เฮ้ย แล้วมันกำลังมาที่สะพานเฮ้ยมันตกที่สะพานเอ้ยมันตกมาในเมืองแล้วเฮ้ยไม่
โอ้โห
ธนาคาร ไม่สะพาน เฮ้ย โอ้ แหลก โคตรแหลก ทำไมอย่างเงี้ย เราไปดูก่อน มันเงียบสักทีจะต้องไปดูธนาคารก่อน ธนาคารโอเคไหม โอ้ยโคตรเลยวะน่ะ เฮ้ย แอซิโม เฮ้ย คิดว่าเรดาร์ดูที่ท้องฟ้า เฮ้ยเรนโบว์เหรอ เฮ้ย โอ้ โอ้ไม่ ทำไมมันโหดอะไรเงี้ยวะ โอ้โหดร้ายเกิน ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ช่วยหน่อย เฮ้ย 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 ฉันมองไม่เห็น แล้วมันอยู่ไหนวะน่ะ เราไม่ได้เอาเฮลิคอปเตอร์มา ตรงนั้นน่ะ แล้วมันตรงไหน แล้วเราไม่ได้อยู่ข้างบน เราไม่ได้ขี่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์หายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> นี่คือการโจมตีที่ไม่มี ที่มันเป็นเกิดการผิดพลาด เฮ้ย อะไรวะ เออ อะไรอะ อาจจะสร้างกฎ อะไรเนี่ย เฮ้ย แปลไม่ออกทุกคน คำอะไรอะ ผมไม่เคยรู้นะ ฉันจะตั้งกฎใหม่ในเกม Jailbreak เหรอ เฮ้ย ตั้งกฎใหม่ใน Jailbreak เหรอ นี่มันแฮกเกอร์ปะเนี่ย นายได้ยินเสียงอะไรนั่นน่ะ ไม่นะ เรากำลัง restore เซิร์ฟเวอร์อยู่ เฮ้ย อะไรวะ ถ้าเกมล่ม รีใหม่ เข้าใหม่ เฮ้ยทำไมจบเร็ว เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ เฮ้ย ไม่มี nuke ด้วยนะประเด็น ไอ้ที่ผมไปสำรวจอะไม่มี nuke เว้ย อ๋อ ออกมานะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ Oh my god เมืองถูก restart รอเข้าไป มีใครอยู่บ้างไหม ยังอยู่กันอยู่ครบทุกคน มั้ง โอ้ย ทำไมมันแย่ขนาดนี้วะ โอ้ย เมือง อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย หลุดแล้ว เฮ้ย เราต้องเข้าใหม่ๆ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่
เจอไอ้หนูอีกแล้ว
กดเข้าไปใหม่ กดเข้าไปไหน กดเข้าไปใหม่ ไหนสิ Last Chance Jailbreak Live Event หน้าปกมันเป็น Last Chance อะ เฮ้ยยินดีต้อนรับกับทุกคนเฮ้ยอะไรอะ
กูฆ่าทนายแล้ว
ตำรวจต้องมาแล้วเฮลิคอปเตอร์ พวกเรารอดเฮ้ยเมืองนี้พวกเรารอดกันหมดทุกคน
ตาย ตาย
มีอะไรปรับไปบ้าง
นะ
นี่มันเป็นเมืองใหม่
ตอบชาจริง
เมืองใหม่จริงเหรอ ไหนดูสิ ในตึกเหมือนเดิมเฮ้ยธนาคาร แหว่งเลยอะทุกคน เฮ้ยแล้วมีที่ปล้นใหม่ ไหนวะ เฮ้ย ฉลอง5 ปีว้าวเฮ้ยอะไรอะตรงนั้นอะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง ต้อนรับอัปเดตใหม่ทุกคนโอ้ my god คือถ้าผมสรุปได้คร่าวๆนะ เมืองถูกรอดหมด เฮ้ยมือถนนใหม่ เฮ้ยมีถนนใหม่ด้วย มีหลุมมันเฮ้ย เหมือนกลับไปตอน Jailbreak เลยอะตอน Jailbreak ตอนเก่าเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโดนไอ้หนูอีกแล้ว
อคราวเจเวลเฮ้ยมงร้านขาย
ทำไมแม่งยิงแรงจังวะ
ที่ปล้นมงกุฎนี่นะ
ตอนเล่นไม่เห็นยิงแรงบ้างเลย
เฮ้ยที่ปล้นมงกุฎ แล้วเข้าไปหน่อยเฮ้ยเหมือนคาสิโนในเกมเจล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมืองโคตรสวยเฮ้ยทำไมอันนี้มันสวยจังอะ เฮ้ยโคตรสวย มีคนบอกว่ามันก๊อปในก๊อปแมซิตี้หรือเปล่าในคาสิโนผมก็ว่าใช่นะมันเหมือนอย่างนี้ แต่ดีไซน์ผมเอ้ยอยู่ดีๆก็โดนยิง หนีแล้วครับพี่ผมหนีแล้ว เฮ้ยมันมีเมืองเฮ้ยสนามบินเฮ้ยด้านหน้าเมือง อะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยตาย
เฮ้ยเมืองอะไรอะ เมืองอนาคตเหรอ
กูฆ่าได้ห้าเองอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ โคตรเท่อะครับ ในเมืองตรงนั้นอาจจะไม่ได้ใช้หรอ
ตายอย่างบ่อย
เฮ้ย โคตรสวย คือมันเป็นอีกเมืองเลยอะทุกคน เนี่ย เมืองใหม่ แล้วแถมสนามแข่งรถก็จะเป็นมาตรงนี้แล้ว เฮ้ย ทุกอย่างเมืองมันเป็นอีกหนึ่งเมืองไปแล้ววะทุกคน มันไม่ใช่เมือง Jailbreak แบบทั่วไปแล้ว
โอ้ยเอ้ยเจอเม็ดขนุนตายเลย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่มันเป็นเมือง Jailbreak 2เฮ้ย Jailbreak 2เหรอ Oh my god น้ำตาจะไหลอ่ะตอนเนี้ย ไหนดูเมืองไหนดูแถวๆนี้ก่อนว่ามีอะไรโดนไปบ้างนะครับ
เนี่ย
อุ้ยโคตรสวย
ตายเถอะ
ทำไมเมืองนี้มันดีอย่างเงี้ย อุ้ยโคตรเท่ ซึ่งจะหลังจากการอัปเดตไป ซึ่งธนาคารนะครับ ถูกแหว่ง น้องแหว่งไปเลยอ่ะตอนเนี้ย และอีกที่หนึ่งคือสะพาน เดี๋ยวต้องไปดูสะพานก่อน สะพานโกลเด้นเกตใช่ไหม ที่เห็นอะลองไปดูไหม สะพานโกลเด้นเกต สะพานโกลเด้นเกตก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะ หรือเสามันพังอะก็สะพานไหนอะสะพานโกลเด้นเกตบิดเหรอ เฮ้ย ตรงนี้สนามบินใหม่ อันนี้สนามบินใหม่ สนามบินใหม่ เออ สนามบินใหม่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลงลึกอีกทีนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย